เข้าต่ออีกแล้วแปลปกฉลาก สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปกฉลากในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 นะฮะหน้าปกนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ ย่านเก่านะครับ วังกรดจังหวัดพิจิตรนะฮะท่านผู้ชม หน้าปกฉลากนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับจากจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมสำหรับจังหวัดพิจิตรนะฮะ ก็เป็นจังหวัดที่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครไม่เท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมก็ มีโอกาสนะครับแล้วก็มีเวลานะครับก็ไปอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับเพื่อสร้างเศรษฐกิจรากหญ้าให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ในการอุดหนุนน้อง SME นะครับท้องถิ่นของเรานะครับเศรษฐกิจ ของประเทศเราจะเข้มแข็งได้นะครับก็มาจากรากหญ้านะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูในปกฉลากงวดที่ผ่านมานะฮะก็คือในส่วนของนะครับที่แปล62นะครับ62กับ92นะฮะก็เป็นตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมต่อมานะครับมาดูในเรื่องราวของการทำนายฝันที่เป็นนกนะฮะในปกฉลากงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมนำนะครับเกี่ยวกับการฝันเห็นนกนะครับที่จับบนกิ่งไม้นะฮะนกนะครับที่แปลออกมานะครับจะมีในส่วนของเด่นนะครับนำโชคนะครับแล้วก็มีนะครับ29นะฮะแล้วก็70นะครับ29ก็ถือว่าจับสลับนะครับไปวิ่งในส่วนของเลขท้าย2ตัวนะครับ7007นะครับก็ไปมีในส่วนของรางวัลที่1นะครับอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูในส่วนการวิเคราะห์ของปกฉลากนะฮะจะสังเกตนะครับจากปกฉลากนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆของ สินค้าชุมชนนะครับจากในภาพนะครับจะมีพี่ผู้ชาย1ท่านนะครับแล้วก็พี่ผู้หญิงทั้งหมดนะครับ4ท่านนะครับพี่ผู้หญิงนะครับ1ท่านกำลังทำเหมือนการสกรีนนะครับเสื้อนะครับอะไรบางอย่างนะครับกับพี่ผู้ชายนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแปลปกคร่าวๆนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวแปลจากนะครับองค์ประกอบก็คือส่วนของบุคคลนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของที่ผมมองเห็นนะครับเหมือนกับตัวเลขในกับสินค้านะฮะในส่วนของบุคคลนะครับชาย1ท่านนะครับก็แทนด้วย1นะฮะแล้วก็มี พี่ผู้หญิงนะครับ4ท่านนะครับก็แทนด้วย4นะครับสรุปนะครับใน ของตัวบุคคลนะฮะก็มี14นะครับ41แล้วก็04นะครับ40แล้วมีในส่วนของด้านล่างนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สีเขียวนะครับที่ผมมองเห็นเป็น06นะครับแล้วก็660นะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของหน้าปกนะฮะท่านผู้ชม ต่อมามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับกันบ้างนะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับด้านท้ายนะครับก็เข้าข้ามงวดมานะครับก็คือ 07 นั่นเองนะท่านผู้ชม ผมก็สังเกตมาหลายที่แล้วนะครับสำหรับด้านท้ายของปกสลากนะครับ อย่ามองข้ามนะครับก็เข้าบ่อยมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ